สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ 5 อย่างนะครับ มาดูอย่างที่ 1 เลยครับ ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือความเข้มข้นของสารตั้งต้นนะครับ แน่นอนนะครับ เมื่อเราให้ความเข้มข้นที่มาก นะครับทำให้สารเนี่ยนะครับมีการอยู่ใกล้กันมากขึ้น นะครับ ตามทฤษฎีคือเมื่อสารมีความเข้มข้นมากขึ้น อัตราการชนกันของอะไรครับ สารมันก็จะมากขึ้นด้วย ส่งผลให้อัตราการเกิดปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับเหมือนตัวอย่างแรกนะครับ ตัวนี้คือกรดอ่อนเห็นไหมสีแดงอยู่ 3 ตัว แต่ถ้ามีจำนวนอะไรครับ กรดเยอะขึ้น นะครับ ความสามารถในการชนกันของสารก็จะมากขึ้นทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยา ของสารเคมีเนี่ยสูงขึ้นไปด้วย จึงสรุปได้ง่ายๆว่าความเข้มข้นของสารมาก จะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้เร็วกว่าที่มีความเข้มข้นน้อยนะครับ มาถึงข้อที่2นะครับ พื้นที่ผิวของสารที่เข้าทำปฏิกิริยา เขาบอกว่าสารที่มีพื้นที่ผิวมากนะฮะจะทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ค่อนข้างเร็วกว่าสารที่มีพื้นที่ผิวน้อยนะครับ เมื่อเรามาดูนะครับก้อนแมกนีเซียมตัวนี้ที่เป็นก้อนอัตราการเกิดปฏิกิริยานี้มันจะเกิดน้อยมาก เพราะว่าพื้นที่ผิวที่สัมผัสกับกรดเนี่ยมันน้อย แต่เมื่อเราทำแมกนีเซียมนี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆ อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะสูงขึ้นนะครับ เนื่องจากพื้นที่ผิวในการสัมผัสมีค่ามากขึ้นนะครับ เราจึงสามารถสรุปได้ว่า สารที่มีพื้นที่ผิวมากจะเกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่าสารที่มีพื้นที่ผิวน้อยนะครับ ข้อที่3ครับ อุณหภูมินะครับ ถ้าพูดถึงอุณหภูมินะครับ แน่นอนนะฮะอุณหภูมิมีผลต่อนะครับ ความสามารถในการชนกันของสาร นะครับ ตามทฤษฎีแล้วนะครับ เนื่องจากเมื่อมีอุณหภูมิสูง อนุภาคจะชนกันได้ มากขึ้นนะครับ จึงทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้เร็ว ต่างจากที่อุณหภูมิต่ำนะครับ หรืออุณหภูมิที่เย็นจะทำให้เกิดปฏิกิริยาค่อนข้างช้า นะครับ อันนี้ก็เลยพูดได้ว่าอุณหภูมิมีผลต่อการเกิดปฏิกิริยา ถ้าอุณหภูมิสูง ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นได้รวดเร็ว ถ้าอุณหภูมิต่ำ ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นได้ช้าลงนะครับ มาข้อที่ 4 ครับ ตัวเร่งและตัวหน่วงนะครับ ตัวเร่งและตัวหน่วง ตัวเร่งก็คือภาษาทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า catalyst นะครับ คือสารที่ใส่ลงไปเพื่อทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ สังเกตจากกราฟนะครับ ตัวที่ไม่ใส่ตัวเร่งจะเป็นกราฟตัวล่าง เมื่อกี้บอกแล้วว่าต้องมีพลังงาน พลังงานตอนที่ไม่ได้ใส่ตัวเร่งนะครับ จะสูงไหมครับ ตัวเส้นทึบนี้จะสูงมาก แต่เมื่อเราใส่ตัวเร่งไปนะฮะค่าพลังงานก่อกัมมันจะเป็นไง ลดต่ำลงทำให้ปฏิกิริยาเคมีนี้เป็นไงครับ เกิดขึ้นได้เร็ว เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น นะครับ จากกราฟที่เราเห็นเนี้ยเราก็จะมองเป็น ปฏิกิริยาดูดอันนี้ปฏิกิริยาคายพลังงาน เพราะว่าพลังงานของสารตั้งต้นนะครับ กับสารผลิตภัณฑ์นะสารผลิตภัณฑ์จะน้อยกว่า นะครับ แต่ถ้ากราฟตัวนี้มันสูงขึ้น ตั้งต้น เท่านี้แต่ผลิตภัณฑ์สูงกว่าจะเป็นแบบดูดพลังงานนะครับ จึงสรุปง่ายๆว่าตัวเร่งปฏิกิริยาคือตัวที่เติมเข้าไป เพื่อให้สารเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น หรือไปลดอะไรครับ ค่า EA หรือพลังงานก่อกัมมันของสาร แต่สารตัวนั้นไม่ได้เข้าไปร่วมทำปฏิกิริยา แต่จะกลับมาเป็นสารเดิมนะครับ เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยานะครับ อีกตัวหนึ่งก็คืออะไรครับ ตัวหน่วงนะครับ ตัวหน่วงคือสารที่เติมเข้าไปแล้วทำให้ปฏิกิริยาเกิดช้าลงนะครับ เช่นเราเติมไฮโดรคลอริกหรือกลีเซอรอลเข้าไปในไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ทำให้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สลายตัวได้ช้าลง พูดง่ายว่าเมื่อเราใส่ตัวหน่วงนะฮะค่าพลังงานก่อกัมมันของสารจะเป็นไงครับ จะสูงขึ้นทำให้ปฏิกิริยานี้เกิดยากขึ้นนะครับ อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือข้อที่5นะครับ ก็คือธรรมชาติของสาร สารบางชนิดจะมีธรรมชาติสอดคล้องกับตัวของมันเอง ที่จะใช้ในการเกิดปฏิกิริยานะครับ บางอย่างก็ทำปฏิกิริยากับ สารบางอย่างได้ดี นะแต่ โลหะบางอย่างนะครับ เช่นเดียวกันเป็นโลหะเช่นเดียวกัน แต่ก็เกิดกับสารอีกชนิดหนึ่งได้ไม่ดี เช่นเดียวกันนะครับ เขาเรียกว่าธรรมชาติของสาร นะครับ ตัวนี้ก็ฝากเรานะครับ ศึกษากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อได้ติดตามการเรียนรู้ต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับ